สวัสดีครับเพื่อนๆ เปิดประวัติสาวเสื้อดำสักลายเต้นในงานประกวดรอยสักที่เป็นข่าวอยู่ณตอนนี้ บอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดา นี่ไม่ใช่ครั้งแรก เธอได้เปิดเผยผ่านช่องทาง inbox โดยใช้ Facebook อวตารมาบอกว่าเธอเนี่ยไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่คนดังอะไรแต่ชื่นชอบในรอยสักเนี่ย แต่ว่าเธอเองเนี่ยได้ดื่มเยอะเกินไปก็เลย ไม่ได้ระมัดระวังตัวนะครับ ที่ save มาตัวเองแปะมาอยู่แต่ไม่คิดว่ามันจะหลุดไปขนาดนั้นก็เลยทำให้เป็นเห็นอย่างที่เป็นข่าวนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอแล้วทั้งโซเชียลทั่วทั้งเซิร์ฟทั่วทั้งวงการเป็นมีมเป็นคอนเทนต์เป็นไวรัลเธอสาวเสื้อดำในงานประกวดสักลายที่เต้นแล้วเห็นหมดเลย บอกเลยว่าพฤติกรรมอันนี้ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับสุราทำให้เราเนี่ยขาดสติสัมปชัญญะ ก็เป็นตัวอย่างแนะนำเพื่อนๆแล้วกันไม่ควรแบบนี้นะครับ อย่าให้มีครั้งที่สอง